เกียรติตำรวจของไทย เกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคง
ช่วงงานดีถิ่นเหนือวันนี้ ผมจะนำท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจเชียงใหม่จำกัด ผมร้อยตำรวจตรีวินัย วิพัฒนาการกุล เลขานุการสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจเชียงใหม่จำกัดครับ และพร้อมกันนั้นยังจะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจเชียงใหม่ปีบริหาร 2556 เมื่อวันพุธที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมานี้ สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจเชียงใหม่จำกัด ได้จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี พ.ศ. 2555 เพื่อแถลงผลการดำเนินงานต่อสมาชิก ซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจในสังกัดต่างๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีสมาชิกสหกรณ์มาร่วมประชุมกันอย่างคับคั่ง
กล้าตายเรื่อยมา เมืองของเรา เราเชื่อ พร้อมทั้งเลือดเรา
ทั้งนี้ผลการดำเนินงานสรุป ณ วันที่ 30 กันยายน 2555 ได้สร้างผลกำไรทั้งสิ้น 307,1,517 บาท 30 สตางค์ นักกว่าปีที่ผ่านมา 126 ล้านบาท ทางคณะกรรมการจึงมีมติที่จะคืนเงินปันผลตามหุ้นร้อยละ 9.5 และคืนเงินปันผลเฉลี่ยคืน 21% ซึ่งถือว่าเป็นการคืนกำไรหื้อกับสมาชิกนักกว่าสหกรณ์ตำรวจใดๆ ในภาคเหนือทีเดียวครับ
ความสุขสันต์ เด็กที่แกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวัน
และสำหรับผลการตรวจนับคะแนนการเลือกตั้งคณะกรรมการดำเนินการครับ ทั้งหมดมี 14 ท่าน อันดับ 1 ได้แก่ พันตำรวจเอกวีรวุฒิ เนียมน้อย อันดับ 2 ได้แก่ พันตำรวจเอกอรรถสิทธิ์ หลาวทอง อันดับ 3 ได้แก่ พันตำรวจเอกชวินชัย ธีรกุล อันดับ 4 ได้แก่ พันตำรวจเอกสุวัฒน์ แก้วดวงโต อันดับ 5 ได้แก่ ร้อยตำรวจตรีวินัย วิพัฒนการกุล อันดับ 6 ได้แก่ พันตำรวจโทพรเทพ น้องการ อันดับ 7 ได้แก่ พันตำรวจเอกสงวน ดวงสะอาด อันดับ 8 ได้แก่ พันตำรวจเอกยุทธชัย พัวประเสริฐ อันดับ 9 ได้แก่ พันตำรวจเอกวิริวุฒิ ประสบโชคชัย อันดับ 10 ได้แก่ พันตำรวจเอกวิโรจน์ เกษาภรณ์ อันดับ 11 ได้แก่ ร้อยตำรวจตรีดนัย อินตะตุล อันดับ 12 ได้แก่ พลตำรวจตรีอำพล งามจิต อันดับ 13 ได้แก่ พันตำรวจเอกพิเชษฐ์ จีระนันทสิทธิ์ อันดับ 14 สุดท้ายนะครับ ได้แก่ พันตำรวจโทหญิงอมรินทร์ อินยาศรี
ชีวัน
ท่านผู้ชมครับ กิจการของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำบลเชียงใหม่จำกัดนั้นเราได้บริการงานสังคมอาทิเช่นนำเอาผ้าห่มไปแจกให้กับคนที่ ยากไร้ในพื้นถิ่นที่ทุรกันดารเราได้นำภาพยนตร์เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปฉายให้พี่น้องได้รับชมกันเพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ นอกจากนั้นเรายังส่งเสริมเรื่องการกีฬา โดยนำเอาอุปกรณ์กีฬาอาทิเช่น ฟุตบอล บาสเกตบอล ตะกร้อ แบดมินตัน ไปมอบให้กับโรงเรียนและชุมชนต่างๆ เพื่อเป็นการส่งเสริมกีฬาและเป็นการ รณรงค์ปลอดยาเสพติดครับ